ก็ต้องเอาโคนหน่อออกมาเยอะนะครับ ไม่รอดนะครับคุณผู้ชมนะครับ โคนของหน่อเน่านะครับคือตัดออกมายังเหลือติดอยู่กับต้นแม่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันที่เคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตหน่อชำนะครับ แต่เป็นหน่ออ่อนนะครับ ปีเศษๆนะครับ แยกออกมาจากต้นแม่นะครับโดยที่ เอาโคนหน่อนะครับโคนของหน่อออกมา ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ไม่เฉียงเข้าไป ในโคนของต้นแม่นะครับเวลาแยกนะครับเวลาใช้เสียมสับนะครับ ก็จะได้โคนของหน่อนะครับที่แข็งนะครับ ในส่วนที่ออกรากนะครับออกมาได้น้อยนะครับ เมื่อนำมาชำนะครับก็สภาพตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับ เป็นหน่อที่อายุยังไม่ถึงนะครับ1 ปี 6 เดือนนะครับ แยกออกมาแล้วก็มาชำไว้นะครับก็ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมก็มาดูนะครับว่า เอาออกมา จาก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันที่เคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตหน่อชำนะครับ แต่เป็นหน่ออ่อนนะครับ ปีเศษๆนะครับ แยกออกมาจากต้นแม่นะครับโดยที่ เอาโคนหน่อนะครับโคนของหน่อออกมา ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ไม่เฉียงเข้าไป ในโคนของต้นแม่นะครับเวลาแยกนะครับเวลาใช้เสียมสับนะครับ ก็จะได้โคนของหน่อนะครับที่แข็งนะครับ ในส่วนที่ออกรากนะครับออกมาได้น้อยนะครับ เมื่อนำมาชำนะครับก็สภาพตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับ เป็นหน่อที่อายุยังไม่ถึงนะครับ1 ปี 6 เดือนนะครับ แยกออกมาแล้วก็มาชำไว้นะครับก็ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมก็มาดูนะครับว่า เอาออกมา จาก ในการแยกออกจากต้นแม่นั้นนะครับเราก็ต้องเอาโคนหน่อออกมาเยอะนะครับ ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ โคนของหน่อเน่านะครับคือตัดออกมายังเหลือติดอยู่กับต้นแม่นะครับโคนของหน่อนี้นะครับ คือไม่ให้กินเข้าไปใน เนื้อหรือว่าโคนของต้นแม่นะครับ ในช่วงที่แยกหน่อนะครับก็จะเป็นปัญหานะครับสำหรับหน่ออ่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่รอดนะครับ เน่านะครับ แล้วก็มีแมลงเล็กๆนะครับ เข้าไปทำรังข้างในนะครับ มาดูอีกหนึ่งหน่อนะครับ ที่ นำมาชำไว้ พร้อมกันนะครับ หน่อที่ไม่ตอนนะครับ แยกมาจากต้นแม่เลยนะครับตัวนี้จะเหลือ โคนของ หน่อติดออกมาน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ รากก็ไม่ออกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ระบบรากเนี่ยไม่สามารถที่ออกมาได้นะครับ เพราะว่าโคนของหน่ออ่อนนะครับ อ่อนไม่แข็งพอนะครับ ที่จะทำให้รากออกมาตรงจุด โคนของหน่อนะครับ ที่แยกออกมาจากต้นแม่มันเป็นหน่ออ่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าหน่อแก่แล้วนะครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าหน่อแก่หลายๆปีไปนะครับ เพราะว่าโคนของหน่อเนี่ยจะแข็งนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะแข็ง นะครับ ในส่วนที่แข็งนะครับโคนของหน่อส่วนนั้นนะครับที่ จะทำให้ระบบรากออกมานะครับท่านผู้ชมนะครับ สมมติว่าหน่อที่แก่นะครับ หน่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับโคนของหน่อนะครับ จะแข็งนะครับ เมื่อ นำไปชำนะครับ หรือว่าตอนนั้นระบบรากจะออกมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าหน่อลอยแบบนี้นะครับ ก็ควรจะ ตอนดีกว่านะครับ นี่ครับหน่อใหญ่ๆนะครับ ที่อายุหลายปีนะครับ แต่หน่อนี้โตเร็วนะครับ อายุแค่ปีนะครับ ประมาณ1ปีนะครับ ประมาณ1ปี1เดือนนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ระบบรากนะครับ ใต้โคนของหน่ออันนี้เป็นของ ต้นแม่นะครับระบบรากนะครับ ไม่ใช่ของหน่อนะครับ ในส่วนที่แข็งนะครับเวลาแยกนะครับ เราก็ ใช้เสียมสับเข้าไปนะครับ ให้ เฉียงเข้าไปประมาณ15 องศานะครับ15 องศาให้เฉียงเข้าไปใน ต้นแม่นะครับคมของมีดนะครับ หรือว่าคมของเสียมนะครับ ก็จะได้ โคนของหน่อที่แข็งนะครับ ในส่วนล่างนะครับโคนของหน่อ เมื่อนำไปชำนะครับ ก็จะทำให้เกิดรากนะครับ ให้เกิดราก ครับ โอกาสรอดนั้นก็มีสูงนะครับหน่อแก่ เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ กลับมาดูหน่อนะครับ อ่อนนะครับ ที่นำมาชำนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนนะครับของ โคนของหน่อด้านล่างนะครับที่ทำให้เกิดรากนะครับ เอาออกมาน้อยนะคือติด โคนของหน่อ ที่จะนำมาชำนั้นออกมาน้อยนะครับ เมื่อออกมาน้อยนะครับตัวนี้ก็จะอ่อนนะครับอ่อน ก็จะเห็น ช่วง กลางลำต้นนะครับอ่อนๆนะครับ ที่ผมแยกมาในช่วงนั้นนะครับ เมื่อนำมาชำนะครับระบบราก ก็จะออกมายากนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเน่าไปเองนะครับ เน่าแล้วก็ทำให้หน่อนั้นตายนะครับไม่รอดนะครับ ชมนะครับ ไม่รอดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะแยกหน่อนะครับนำมาชำก็ อายุเยอะๆหน่อยนะครับ อายุเยอะหน่อยนะครับ ประมาณสัก1 ปี 6 เดือนขึ้นไปนะครับถ้าหน่อที่สมบูรณ์นะครับถ้าหน่อที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ น่าจะประมาณ2 ปีขึ้นไปนะครับค่อยแยกหน่อมาชำหรือว่าตอนนะครับ ถ้าเป็นหน่อดินนี่คือแยกนะครับ ตอนยากนะครับถ้าเป็นหน่อดินนะครับ หน่อดินนะครับ ก็ มาให้ท่านผู้ชมดูตัวอย่างนะครับ หน่อดินนะครับก็คือหน่อลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นหน่อลอยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหน่อดินนะครับ หน่อดินก็คือส่วนโคนของรากนะครับไอ้โคนของหน่อนะครับส่วนของหน่อไม่ใช่โคนของราก กับติดกับ พื้นดินนะครับ หรือว่าใกล้นะครับท่านผู้ชมนะครับในการแยก ก็จะยากหน่อยนะครับสำหรับหน่อดินนะครับ ถ้าตอนก็ยากไปอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าไม่ตอนไม่ได้นะครับสำหรับหน่อนี้นะครับสำหรับหน่อดินนะครับแยกออกเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าแยกได้นะครับแต่ว่าก็แยกค่อนข้างยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คงไม่รอดนะครับสำหรับหน่ออ่อนนำมาชำนะครับ เพราะหน่ออ่อนนะครับก็จะได้ส่วนโคนของหน่อ ที่ไม่แข็งพอที่จะทำให้เกิดราก นะครับ ก็เลยทำให้ ระบบรากไม่ออกนะครับ แล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็ อย่าทำตามนะครับ ตามที่แยกหน่ออ่อนมาชำนะครับ โอกาสรอดนั้นน้อยมากๆครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นะครับเน่านะครับ ใจกลางนะครับของ โคนของหน่อนะครับเน่านะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับ ที่จะนำธาตุอาหารนะครับ เข้าไปนะครับ หล่อเลี้ยง หน่อนะครับหรือระบบทั้งหมดของหน่อนะครับ เน่านะครับ ไม่มีรากออกมาก็เลยทำให้หน่อไม่ฟื้นนะครับตายนะครับ